คุริลินไม่สามารถแจ้งข่าวการตายของโกคูให้จิจี้ทราบได้ เขาจึงหนีไปที่บ้านเต่าที่ที่ผู้เฒ่าเต่ากับบลูมารออยู่ บลูมาวิจารณ์คุริลินที่ไม่ได้เรื่อง เมื่อบลูมาซ่อมแซมสเกลเตอร์จนเสร็จ เธอก็ลองวัดพลัง ผู้เฒ่าเต่าคุริลินและเต่าทะเล ยาจิโรเบ้มาถึงพร้อมข้อความจากท่านคารินให้รวบรวมเหล่านักรบแซดไปที่หอคอยคาริน เพราะพระเจ้าจะเป็นคนฝึกวิชาให้เอง ปีศาจวัวและจิจี้กำลังร้อนใจที่คุริลินหนีไป จึงตามมาที่บ้านเต่า ผู้เฒ่าเต่าจึงบอกข่าวร้ายให้กับจีจี้ฟัง ลูกชายถูกพิกโกโลลักพาตัวไป ส่วนสามีเสียชีวิต คืนนั้นโกฮังยังคงอยู่บนยอดหิน เขาเกิดปวดฉี่ขึ้นมา แล้วก็ต้องแปลกใจที่มันสว่าง จึงแหงนหน้ามองพระจันทร์เต็มดวง ทันใดนั้นโกฮังก็แปลงร่างเป็นลิงยักษ์อาละวาดไปทั่วบริเวณ พิกโกโลเห็นดังนั้นคิดว่าโลกต้องแหลกสลายก่อนที่ชาวไซย่าจะมาถึงแน่ๆ จึงตัดสินใจทำลายดวงจันทร์ทิ้ง จากนั้นเขาก็ถอดหางของโกฮังออก และเสกชุดฝึกให้พร้อมกับดาบ เพื่อให้โกฮังมีชีวิตอยู่ให้ได้ในอีก หก เดือน ก่อนที่จะจากไป แล้วตอนนี้ก็จบลง ในมังงะบลูมาสามารถวัดค่าพลังของเทนชินฮัง ยัมชา และพิกโกโลได้ ใน storyboard ดั้งเดิมของตอนนี้มี artwork ที่มีบลูมาสวมชุดเกราะ Battle Armor และสเกลเตอร์ของราดิสด้วยนะ